สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การขอบังคับคดี ในกรณีที่ศาลได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ให้คู่ความนะครับเป็นฝ่ายชนะคดีนะครับ หรือบุคคลที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับ ให้ชำระหนี้ก็คือลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานั่นเอง นะครับ จะต้อง ขอให้มีการบังคับคดีนั้นนะครับ มีบัญญัติว่าอย่างไรนะครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ มาตรา 274 <coughs> ได้บัญญัติว่า ถ้าคู่ความหรือบุคคลซึ่งเป็นฝ่ายแพ้คดี หรือบุคคลที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ชำระหนี้ ก็คือลูกหนี้ตามคำพิพากษา มิได้ปฏิบัติตามคำบังคับที่ออกตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลทั้งหมดหรือบางส่วน คู่ความหรือบุคคลซึ่งเป็นฝ่ายชนะคดี หรือบุคคลที่ ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ได้รับ ชำระหนี้ก็คือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ชอบที่จะร้องขอให้มีการบังคับคดีโดยวิธีการยึดทรัพย์สินอายัดสิทธิเรียกร้อง หรือบังคับโดยวิธีการอื่นตาม บทบัญญัติแห่งภาคนี้ภายในระยะเวลา10 ปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่ง และถ้าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้ร้องขอให้เจ้า พนักงานบังคับคดี ยึด ทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิเรียกร้องใดไว้หรือได้ดำเนินการบังคับคดีโดยวิธี อื่นไว้บางส่วน แล้วภายในระยะเวลาดังกล่าวก็ให้ดำเนินการบังคับคดีแก่ทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องหรือบังคับคดีโดยวิธีการอื่นนั้นต่อไปจนแล้วเสร็จได้ วรรคสอง บัญญัติไว้ว่า ถ้าคำพิพากษาหรือคำสั่งกำหนดให้ชำระหนี้เป็นงวดเป็นรายเดือนหรือเป็นรายปีหรือกำหนดให้ชำระหนี้อย่างใดในอนาคตให้นับ ระยะเวลา10 ปีตามวรรคหนึ่งตั้งแต่วันที่หนี้ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งอาจบังคับให้ชำระได้ วรรคสามถ้าสิทธิเรียกร้อง ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เป็นการชำระส่งคืนหรือส่งมอบทรัพย์เฉพาะสิ่งบุคคลซึ่งได้รับโอนหรือรับช่วงสิทธิตามคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น มีอำนาจบังคับตามความในหมวด2การบังคับคดีในกรณีที่เป็นหนี้เงิน หรือหมวด3การบังคับคดีในกรณีที่ ส่งคืนหรือส่งมอบทรัพย์เฉพาะสิ่ง แล้วแต่กรณีโดยการร้องขอต่อศาล เพื่อเข้าสวมสิทธิ์ เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาต่อไป อันนี้เป็นกรณีที่ เป็นการ ขอบังคับคดีในกรณีที่มี เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือมีลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับให้เป็นการชำระหนี้นะครับก็จะต้องมีการขอบังคับคดีนะครับสำหรับคู่ความที่เป็นฝ่าย ชนะหรือฝ่ายแพ้คดีก็ตามนะครับ ก็ให้ปฏิบัติตาม หลักกฎหมายนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ